นิทานเรื่องกบเลือกนาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ในบึงอย่างสุขสงบ แต่พวกมันกลับรู้สึกเบื่อหน่าย เพราะไม่มีหัวหน้ามาคอยสั่งการและดูแลพวกมัน พวกมันจึงพากันร้องขอต่อเทพเจ้าว่า ได้โปรดส่งเจ้านายมาให้พวกข้าด้วยเถิด พวกข้าต้องการผู้นำ เทพเจ้าจึงโยนท่อนไม้ลงไปในบึง ท่อนไม้ลอยตุ๊บลงมา ทำให้กบทั้งหลายตกใจกลัวพากันว่ายน้ำหนีไปซ่อนตัว แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกมันกลับพบว่าท่อนไม้ไม่ขยับตัว ไม่พูด ไม่ทำอะไรเลย กบทั้งหลายจึงเริ่มหัวเราะเยาะและอ้อนวอนต่อเทพเจ้าว่า เจ้านายแบบเนี้ยเหรอใครจะไปกลัวกันเล่า เทพเจ้าครับ แบบนี้มันน่าเบื่อเกินไป ขอคนที่มีชีวิตจริงๆหน่อยได้ไหมครับ เทพเจ้าก็เลยส่งนกกระสามาเป็นเจ้านายให้แทน ในตอนแรกนกกระสาก็ยืนสงบเงียบอยู่ริมบึง แต่ไม่นานมันก็เริ่มจับกบกิน ทีละตัว ทีละตัว วันแล้ววันเล่า กบทั้งหลายก็ร้องไห้และตื่นตระหนกไปทั่วบึง พวกมันกลับพยายามร้องขอต่อเทพเจ้าอีกครั้ง แต่เทพเจ้ากลับพูดว่า พวกเจ้าก็ได้ตามที่พวกเจ้าเลือกเอง ข้าก็ให้ตามที่ร้องขอแล้วไง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ เพราะการร้องขอเรื่องที่ไม่จำเป็น อาจนำมาซึ่งความหายนะก็เป็นได้